อ่ะวันนี้มาใคร
มา
วันนี้เปิดตัว
น้องสาว
น้องสาวบ้านไหนคะ
มาขนาดนี้คงเรียกน้องสาวไม่ได้แล้วแหละฮะก็เรียกว่าแฟนก็ได้ครับผมครับ
ชื่อน้องอะไรคะให้น้องแนะนำตัว
แนะนำตัว
ค่ะอ๋อเตาะเตาะค่ะ
แนะนำตัว
น้องต่อ
อ่า
ค่ะ
คบกันมานานแค่ไหนแล้วเออ
คบกันน่าจะเกือบปีครับผมประมาณเกือบปีแต่ว่ารู้จักกันนานมาจะสิบปีแล้วครับผมครับ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
อ่ะแล้วทำไมเพิ่งคลิกอะคะ
ก็จังหวะเวลายังไม่ลงตัวไม่เคยลงตัวกันสักทีอะไรเงี้ยครับผมก็พอดีว่าบังเอิญวนมาเจอกันอีกรอบด้วยอะไรเงี้ยก็เลย
แล้วไปลงตัวยังไงไปคลิกยังไงน้องเขาถูกสเปคตรงไหนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
เอ่อถูกสเปคตรงไหนก็น่าจะเป็นเรื่องเรื่องเขาอารมณ์เป็นคนอารมณ์ดี เนี่ยครับก็คืออยู่แล้วไม่เครียด ว่าเราอยู่กับเรื่องเครียดๆมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็
แสดงว่าสิบปีนี่คือ จากกันเป็นพี่เป็นน้องคือ
ครับผมก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันตามงานนู้นงานนี้มาตลอดอะไรเงี้ยครับผมครับ
เพราะอะไรถึงแบบได้ตัดสินใจว่าเฮ้ยเปลี่ยนสถานะ
อะไรนะครับขออีกที
เพราะอะไรถึงตัดสินใจเป็นแฟนกันคะเพราะว่ารู้จักมาตั้งสิบปีแล้วเพิ่งจะมา
เพราะอะไรถึงมาตัดสินใจเป็นแฟนกันก็ บังเอิญด้วยแหละอย่างที่บอกเรื่องเวลาอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็มาบังเอิญว่ากวางโสดด้วย น้องเขาก็โสดด้วยหรือเปล่าโสดไหม
แต่จีบมานานหรือเพิ่งมาจีบคะ
จีบมานานยัง
ที่สิบปีที่รู้จักกันนี่คือจีบเลย
จีบมาตลอดแล้วไม่ติดหรือเปล่า
เออสงสัยจะเป็นอย่างนั้น
น้องครับทำไมใจอ่อนล่ะครับ
<laughs> ไม่ค่ะไม่ค่ะ ก็เพิ่งได้มาคุยจริงจังกัน
อืม
ช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ประมาณปีนึง
จริงๆแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือทราบข่าวเออที่เขาแบบเออในแวดวงบันเทิงทำงานเรื่องความรักอะไรได้ติดตามมาบ้าง
ก็ติดตามมาตลอด
ค่ะได้ก็ได้ทราบข่าวตลอด
ค่ะพอเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ดีค่ะ
ดีกว่าที่คิดไหมคะ
ดีค่ะเสมอต้นเสมอปลายอยู่
อืม โอ้โห
อยู่ยังเสมอต้นเสมอปลายอยู่ค่ะ
ในมุมมองเรา
<laughs> ดูแลดี
ในมุมมองเราพี่กวางเป็นไงบ้าง
โอ้ยากจัง ก็เป็นคนเป็นคนที่ take care ดีอะค่ะ คือก็อย่างที่บอกเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดพูดยังไงก็คือทำได้อย่างที่พูด
รู้จักกันมาสิบปีแล้วเนี่ยพอเป็นแฟนกันสักปีหนึ่งอ่ะมีโอกาสแต่งงานเร็วไหมคะ
หวานหรือเปล่า
โอ้โห
เพราะว่ารู้จักกันนานแล้วไง
เรื่องเรื่องแต่งงานยังไม่คิดครับผมยังยังยังคิดว่าตัวตัวเองก็ยังไม่พร้อมด้วยน้องก็ยังไม่พร้อมด้วยกวางก็ยังอยากทำงานให้มันเรื่องฐานะการเงินเรื่องเรื่องเรื่องการงานมันมั่นคงกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยครับผมครับ
อ่ะคุณจะมองว่านักดนตรีเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเรากลัวไหมต่อ
กลัวไหมกลัวไหม
สำหรับพี่กวางเอง
ก็ไม่กลัวค่ะ ก็ลองคุยคุยกันไปดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าชู้เดี๋ยว
โฆษณาชวนเชื่อไปเยอะตอนแรก
เดี๋ยวออกมาเอง
เอาอยู่เอาอยู่
<laughs> เอ้ยยังยัง
ส่วนเราเจ้าชู้ไหมครับพี่กวาง
ยังไม่เห็นนะคะ ยังยังไม่ออกยังไม่ออก
ค่ะคาดหวังกับความรักครั้งนี้กับคนที่เคยเป็นเพื่อนแล้วมาเป็นแฟนยังไงบ้าง
ครับ ก็ คาดหวังว่าคง หวังว่าคงคบกันยาวยาวไปเรื่อยๆจนจน
แก่เท่า
คือคือไม่คาดว่าคงไม่มีอยากยังไม่อยากให้มีเรื่องเศร้าๆอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมคาดว่า